จะเอาไม่เห็นว่าน้ำ
เออใช่ใช่ป่าเมื่อกี้ เมื่อกี้เมื่อกี้เช็คเมื่อกี้เช็คแล้วเหมือนไม่มีใคร
เดี๋ยวทำไมฉันเห็นวอกกี้ <laughs> วอกกี้ on
วอกกี้ on แล้วฮัลโหล
เขามาแล้วใช่ไหม
ผมมาแล้ว
แล้ว
ตัวตึงตัวตึงของทีมตัวตึงของทีม
ของทีมมาแล้ว
ทีมมาแล้ว
แบกแบกทีมมาแล้วยี
โล่สองสินะคันนี้
ไม่ใช่อะไรตึงนะหูตึงนี่แหละยิงยิงกาดแล้วมันกระแทก
เนี่ย
แล้วมันกระแทกกระทันอะไรกันเนี่ยเดี๋ยวกันนะ มีอะไรค่อยๆคุยกันฮัลโหลด้วยกัน
นี่ค่ะ walkytalky รายงานตัวค่ะเฮีย แหม พอใจกันเลย วอกซังมาหรือยังคะมึงช่วยกูยกรถไปไหนเวนทามิ่งตื่นจริงกำลังกลับบ้านมาปุ๊บพี่พี่ช่วยด้วยพี่ เอ่อเกิดอะไรขึ้นเหรออ๋อรถผมตกคลองครับ
ไปยังไง
เฮ้ยเราเราเป็นแบบเราเป็นอะไรเจ้าหน้าที่ทั้งในเกมและชีวิตจริงอะไปช่วยเหลือประชาชน
วันนี้ภารกิจจับตายครับผมแต่จับเป็นได้ก็จับ
จับตายยับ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 
แค่โจรนะไม่ต้องพวกเดียวกันนะ
พวกเดียวกันพวกเดียวกัน
พวกเดียวกันไม่ต้องนะ
เมื่อกี้จับมือเราจับตายเหมือนกัน
เผื่อเผื่อยิงพ่อไม่ตายก็เอาจุดสามห้าเจ็ดไล่เฮียฮงไปได้กัน
ลูกซองก็น่าจะตายแล้วล่ะ
ไม่เผื่อมันด้านไงเผื่อแบบหยิบปืนมาอะไรเงี้ย
เผื่อ
ลูกซองหรืออะไรด้านเดี๋ยวกัน
กระสุนสิกระสุนสิ
อ๋อแล้วไปแล้ว
แกไม่รอดแน่
แต่ถ้ายิงหน้าแต่ถ้ายิงหน้าคุณลุงยังไม่ตายก็น่าด่าแล้ว
โอ้โห
สภาพนี้ไม่ต้องหน้าแล้วล่ะ
อ๋อใส่ไม่ใส่หมวกนี้อยากตายเหรอพ่อได้
นี่ดูซะก่อนใส่ชุดฮาวายใส่ชุดฮาวายมาบวกฮัลโหลโคเท
อารมณ์อ่ากำลังพักร้อนอยู่แล้วศูนย์เรียกอ่ะสนเรียก
อารมณ์ดี
โอ้มาไม่เป็นไรดูดูชุดกูกลับก็ได้ชุดแม่งเล่นเกมอยู่แล้วโดนเรียกเนี่ย
สนใจรับกระสุนร้อยยี่ไหมครับเดี๋ยวร้อยยี่มายังไง
โคเท
อ้าวไม่รู้จักเหรอเงี้ยแบกปรสยิงเลย
ปืนเล็กปืนเล็กสั้น
ไปทำไมเนี่ยเมื่อเรามีอาวุธที่ใหญ่กว่าแล้วทำให้มันเขาหวาดกลัว
ปลปลส
โจรสั่นดี
ปลสนี่
เขาบอกเขาบอกทีมทีเป็นรูคุณเอาจริงๆนะชีวิตจริงมันไม่เป็นรูคุณมันหายเลยแหละ
มันหายไปทั้งตัวเลย
ใช่ไหม
เราไม่จำเป็นต้องยิงก็ได้ร้อยยี่สิบเนี่ยเอาไปขู่ให้โจรกลัวแบบสั่นดี ดี ดี
อุ้ย เอานะ
สามสองหนึ่งแปดแบง
ไป
ไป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 
เข้าเลยเข้าเร็วเลยเข้าเร็ว
มัน
ตูล็อก
ประตู
จีบจีบจีบให้มันพังไปเร็ว
ทีให้
เหงาเหงาเลย
ไม่พังเว้ย
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
มัน
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
ไปไปไป
ไปไปไป
ไปไปเลยไปเร็วเลยไปเร็วเลย
go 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 เดี๋ยวดูหลังให้
ซ้ายเคลียร์ซ้ายเคลียร์ซ้ายเคลียร์
เออพี่มิ้งปิดหน่อย
ๆมาแทง
ลบลบลบ
Contact contact
คุณมุ้งเนี่ย
โอ้เออ
อ้าว
มาแทงสองสอง
ระวังระวัง
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนะเอ้าป๋าตายเหรอป๋าตายเหรอ
ปลาตายปลาตาย
เคตายชัวร์ เคป๋าตายชัวร์ confirm
โล
เมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้นฉันว่าฉันหลบมุมแล้ว
โลโลเข้าไปเสริมลิงคนไป
เฮ้ยซ้ายซ้ายซ้ายมีซ้ายมีซ้ายประตูมีเดี๋ยวเดี๋ยวนะ
ตัวซ้ายมีระวังเคลียร์ข้างหน้า
คุณโจกับวอกกี้ระวังประตูซ้ายมาคารอฟกับคุณว่านเคลียร์เคลียร์โถงนั้นเลยก็ได้
แต่งั้นผมนำเข้าโถงเลยนะ
เช็คเช็คประตูเช็คประตูก่อน
เดี๋ยวขอดูดูประตูก่อนนะ ห้องเล็ก มีมีคนอยู่มีคนอยู่
โอเครับทราบ
เข้าไปเข้าไปข้างหน้ามันจะเป็นประตูทางออกเจอเจอหนึ่งคนแล้วก็คอยดูทางขวาด้วยโอเค
ทางขวารับทราบเฮ้อ
เฮ้ยจะมีซีทูแปะตรงนั้น
เดี๋ยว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 
เดี๋ยวมันแปะตรงนั้น
เฉียว
ไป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 
เข้าไปดิเข้าไปเลยเข้าไปเลยเข้าเร็วเข้าเร็ว
คุณว่านคุณว่านผมมี
โล่อยู่ไหนวะ
ช้าแล้ว
ซิบิเลียนซิบิเลียนซิบิเลียน
โอเคไปจับเลย
โอ้โห
Contact
ไม่สนไม่สนยิงตัวประกันตายแม่งเลยใส่
โอ้ใจเย็นใจเย็น
หยุด หยุดอิชนี่หยุดรับ Contact
คุณว่านไปไป
โทษที
ไปสมทบเขาเลยคุณสมทบเขาเลย
ขอโทษนะคะทุกคนพอดีถือลูกซองแล้วเจอตัวประกันบดีซัดเลย
อ่ะเดี๋ยวนะเมื่อกี้ตัวประกันยังอยู่เลยเมื่อกี้
เอ้า
ยังอยู่ไม่ใช่เหรอ
เอ้าเหรอเอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว ตัวประกันตัวผู้หญิงยังอยู่ไม่ใช่เหรอเมื่อกี้
ยังอยู่ยังอยู่
เอ้าเหรอ
อ่ากำลังไปสมทบนะ
อยู่ที่เขาอยู่ที่เราอยู่ที่เรา
กำลังไปสมทบนะอย่ายิงนะอย่ายิง
เมื่อกี้คือโจร ที่ยิงใส่อ่ะ และคราวนี้ตัวประกันหลุดไงเออตัวประกันหลุดไปข้างหลังวอกกี้อย่างนี้นี่นี่ตัวนี้นี่
Contact contact
ตาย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 
สวิตสวิตผมเจ็บผมเจ็บ
ครับผมครับผมสวิตครับ
มีเสียงจากด้านนอก
เอ้ยวิกาโตโกอ่า
ฝั่งซ้าย
ทางขวาทางขวาไอ้ทางซ้ายทางซ้ายทางซ้ายพูดผิดพูดผิดพูด
มารับหน่อยลงทาง
ปิดก่อนปิดก่อน
วอกกี้หลงทาง
ยัง
เดินไปเลยเดินไปเลยทางนั้นแหละ
ผมได้ยินเสียง
ดาดฟ้าเปล่าระวังดาดฟ้าระวังดาดฟ้าดาดฟ้า
ได้มันอาจจะขึ้นไปด้านบน
คุณโจฝั่งหน่อยนะครับ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวพี่พี่เข้าไปดูก่อนอุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้
อ่า
เอ้าเอ้ามีคนล่วงเหรอ
เอื้อล่วงแล้วฮัลโหล
คุณโจล่วงไปแล้วอยู่ตรงไหนอะ
What the fuck เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
ตรงที่เจอตัวประกันผู้หญิงเสื้อม่วงอยู่ข้างนอก
หลังร้านสะดวกซื้อ
นั่นน่ะตรงนั้นแหละระวังด้วยระวังด้วย ตอนนี้ดูกล้องกล้องมา
ซ้ายเหรอ
ทางซ้ายทางซ้าย อย่าหันหลังอย่าหันหลังหันหันซ้ายไว้หันซ้ายไว้
เอ้าไปไหนอะ
ในร้านเหรอ
เดี๋ยวผมดูในร้าน
ไงนั่นไงคุณว่าคุณว่าอยู่ทางซ้ายทางซ้ายคุณว่านซ้ายคุณว่าน
นี่ไงนี่ไง
ไอ้ อู้อู้อู้เกือบไม่ไหว
เกือบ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 
ไม่ไม่ไม่เล่นตัวนิดนึง
วอกกี้บวก
แหม
สวัสดีคุณหมาปอมจ้า
ที่โดนยิงขนาดนี้มันยังไม่ยอมแพ้อีกเหรอวะ
โคตรโหด
civilian เรียบร้อยแล้วเหลือแต่ suspect
ยิงไปยิงไปยิงไปสองดอกมันยังไม่ยอมแพ้เลยอะ
เขาเขามึนนะเนี่ยเขาแค่มึนนะเนี่ย
ก็ดาดฟ้าดาดฟ้ายังไม่ได้เคลียร์
ขึ้นทีต้องมีคนตาย
อันนี้มักเรากำลัง
ฟ้าอา
ดาดฟ้าอยู่
ดาดฟ้าอาถรรพ์ทำไมกูต้องนำด้วยเนี่ย
อ้าวก็เห็นเดินมาคนเดียว
ทำไมไม่ให้คนถือโล่นำล่ะ
ยืนรอก่อนยืนรอก่อนเออรอโล่นำ
หน่วยโล่หน่วยโล่หน่วยโล่ขึ้นไปบ้านกับบ้านกับวอกกี้หน่วยโล่ขึ้นไปเลย
ตอนนี้วอกกี้อยู่ท้ายขบวนแล้ว
ให้ให้วอกกี้เป็นโล่โล่ท้ายให้วอกกี้เป็นโล่ท้ายให้ โอ้โห
วิสวิตผมเจ็บผมเจ็บ
ถอยลงมาถอยลงมาถอยลงมา
สลับวอกกี้สลับบ้าน ขึ้นไปเลยขึ้นไปเลย
ลงไหม
ลมลมลม
เดี๋ยวครับเดี๋ยวผมมาแป๊บนึงนะ
อ๋อทำไม
โอ้โห โคตรโหดเลย
โอเค พังหมดแล้วครับผม
คุณโจเชื่อไหม
จบ mission
ตอนดูคะแนนน่ะมันต้องมีการโดนหักเรื่องใช้ความรุนแรงกันกว่านี้
ไม่ต้องห่วงเมื่อกี้ลบห้าสิบ
ต้องต้องถามว่าวอกกี้นี่มาจากสเปงนาร์กหรือเปล่าคือแบบไม่เหลือแล้วเก็บไม่เหลือบอกเลย
No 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 I'm from England America
พี่โจพี่โจพี่โจ
มามา
ผมกับบอสกันนะมันมาจากหน่วยเดียวกัน
เวรกรรม
จุดพู
หลักฐานมะ
หลักฐานตรงโต๊ะในห้องออฟฟิศหรือเปล่า
เดี๋ยวมีจุดพูด้วยเหรอ What the fuck
มีสิ
หน่วยอะไรวะเนี่ยงง
หลักฐานอยู่ไหนอะ
อย่างมัน
สวัสดี commander จ้า
อย่างงงมากกว่าตอนนี้เลยกันนะ
ทุกคนหาหลักฐานไปก่อนนะบอสนั่งขี้อ่ะมันหนึ่ง
ห้องถ่ายรูปเลย
ที่ไหน
คือ mission มันครบหกแล้วไม่ใช่หรอมันมันมีอันนึงที่มัน fail นี่
มีอันหนึ่ง
เหมือนเราช่วยคนไว้ไม่สำเร็จนี่มีอันนึง
อ่าไม่ใช่ครับผมจับตัวจับไอ้ผู้ผู้ต้องหาไอ้เขาเรียกอะไร
อ๋อจับหัวหน้าจับตัวหัวหน้าไม่ได้
ไม่ได้
ใช่ไหม ไม่ไม่อย่างนั้นก็คงเดี้ยงไปแล้วอะ
เฮ้ยขี้อยู่
อะไร น้ำมาขี้อะไรในที่เกิดเหตุเนี่ย
คือคือดูกล้องของเมื่อกี้แล้วก็แบบอืมโอเคเชื่อละดีกว่า
ประตูมันไม่มีต้องถือโล่อะ
โอ้โห
สักดีเฮีย
ยิงเล่น
เราใช้ปืนห้องในห้องน้ำนะคะขี้อยู่ครับ
โอเคได้ไม่ใช่ปืนก็ได้
คุณว่าลองไปดูในห้องถ่ายรูป
ปุ๊บโหมดขึ้นแล้ว
ปุ่มโหวตอ๋อปุ่มโหวตขึ้นแล้วงั้นก็โหวตได้เลย
ก็จบแล้ว
จบแล้วเพราะว่าหนึ่งคือ
เรายิง civilian ไปแล้วมีคนล่วงก็
เป้าหมายตาย
มันก็คือ mission success แล้วล่ะครับผม
ใช่
ยังไง
อ้าว
อาจจะมีคนรัสเซียอยู่ในทีม
เชี่ย เดี๋ยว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 
อะไรกันเนี่ยมันดูยิงกันเอง
เดี๋ยวอารมณ์เลยเดี๋ยว
ไอ้ยิงกันเองแล้วอะไร
เชี่ยแย่งสิทธิ์กันดีกว่าแย่งสิทธิ์เป็นหัวหน้ากันดีกว่าเดี๋ยวกัน
โอ้โอ้
นี่เหรอวอกกี้
อะไรเนี่ย อะไรอยู่เนี่ย
เชี่ย รหัสแดงรหัสแดงมีมีคนเป็น rogue agent รหัสแดง
จากเกม co-op กลายเป็นเกม พี วี พี
เพื่ออะไรเนี่ย
วอวอต้องทุบผู้ผู้หยดผู้หยดร้อยป่ะ แบบไอของไอเจเนอเรชั่นอะไอโฮยูเดอร์สแตนนะมับมับ
ไอ้โห you understand no ไม่มาเข้าใจ
บอกกี้ซีทูเอาเลย
ซี ทู เลยอยากเล่น ซี ทู เอาเร็วเร็วเร็ว
เอาเลยมันไม่เห็นเราเอาเร็วเลย
ซีทรู
full auto พร้อมแล้ว
เราเราไปซ้ายเราไปซ้ายคุณว่านไปขวา
ครับ
ขอขอแฟดด้วยขอแฟดด้วย
มามี่อ่ะ
ระเบิดเสร็จแล้วตาม
ไปไป go go
ไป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 
กันกันไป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 
โอ้โหไม่ทันแล้วแฟดนำโอ้ยตาบอด
ลองประตูด้านซ้าย
ปืนปืนมึงยิงกอดกูแตกได้เลยนะเนี่ยว้าว
มีคนมีคน
ห้องกว้าง ห้องกว้างหาคนไม่เจอ
ระวังนะระวังนะข้างหลังนะ
เออเราเราเราจะเอาไงก่อนผมดูถงขวาไม่มีอะไรนะ อยู่กับมาคาร
ซ้ายทางซ้ายหนึ่งคนถือ เอ อาร์ อยู่
พี่
หลบเข้าไปในห้องแล้ว
พี่สองห้องทางขวาไม่มีใครตอนนี้เดี๋ยวจะได้เช็คห้องนี้ก่อนโอเคเข้าแล้วนะหนึ่งสอง
เดี๋ยวโจหนึ่งเดี๋ยวคุณโจเดี๋ยวเอาไม่เห็นว่านำ
เออใช่ใช่ป่าครับพี่ เมื่อกี้เมื่อกี้เช็คเมื่อกี้เช็คแล้วเหมือนไม่มีใคร
ว้าเนี่ยอะไรวะเนี่ย
อ้า
ไอ้ที่กับระเบิด
What
ไอ้ระเบิดคู่เลย
เอ้า
ไอ้คู่
What the fuck เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่รู้คุณโจไม่ได้เช็คระเบิด
บ้าน่ะเมื่อกี้
ระเบิดตายอีกแล้ว
ก็เมื่อกี้ก็เมื่อกี้เช็ค
แล้วเหรอ
ก็เมื่อกี้เช็คเช็คด้วยนั่นไม่
ระเบิดระเบิดอยู่ตรงตีนค่ะระเบิดอยู่ตรงตีนตรงเท้าเลย
รอ
ใช่มันจะเป็นเส้นลวดคุณโจม
ใช่
เกมนี้มันจะเป็นเส้นลวด
คุณโจพากูตาย
เปล่า ไม่แสดงว่ามันเนียนมาก ยอม
เอาไงดีเรา
ไม่ไม่ได้เนียนไม่ได้เช็คมา
เอาไงดีต้นเกมด้วยใครลุยแล้วน่ะ
วานวานวานลุยอยู่วานลุยอยู่
ลุยแล้วเหรอข้างในเหรอ
แต่บ้าตายกูตายเพราะระเบิดอีกแล้วโอ้โหสุดยอดไปเลย
ดวงดวงเราติดกับระเบิด ไปไปไป
กีถงกลางเคลียร์เหลือใครบ้างเนี่ยตอนเนี้ย
เหลือ
สาม
เหลือสามคน
เหลือสามคน ค่อยไปค่อยไป
ไอ้วองโดนอีกแล้ว
ขามขามขามถ้ามึงยังไม่เลิกขามกูเต็มออกทีนี้แหละ
มีใครเหลือบ้างเนี่ย
ไอ้เหี้ย
ใครยิงตัวประกัน
อยู่นี่เองไอ้สัส
ดูเรื่อง
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
ขาขาหลังเช็คตีนได้นะคุณโจ
อ่าโอเค
ทำอะไรกัน
ไม่ได้เล่น
ระเบิดของคู่กัน
ซัดเข้าตัวประกันเต็มชุดนึง
เปิดระเบิดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งนะถอยถอยถอยทุกคนถอยทุกคนถอย
อ๋อระเบิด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 
กูระเบิดกูระเบิด กูระเบิดเรียบร้อยครับ
เดี๋ยวอันนี้กู้เหรอ
กูระเบิดแบบกัปตันไพรฟือ
อี
กูระเบิดแบบกัปตันไพรฟืออุ้ย
อ้าว
โอ้ยเรา ใครปะทะใครปะทะ
โจรมันยิงมั่ว
ไม่รู้ ใครอะ
พอเราเจออะไร
โจร
ระวังระวังระวัง
ร่วงยัง
ก่อนนะเดี๋ยวเราไปเช็คทางนู้นก่อน
เอาเอาโล่เอาโล่นำดิเอาโล่นำ
ใช่
อ้าว officer down officer down
อ้าวดาวเพิ่มซะแล้ว
มาจากไหนอะ
หลังหลัง
ไอ้ขาแม่งอ้อมไปเชี่ย
ไอ้กูดาว
ไม่ระวังระวังระวัง
ไปไปเราคุมข้างหลังไว้อยู่
เรื่องนี้สอยรู้ว่าคนที่ดื่มแอลกอฮอล์มักจะไม่ผิดเสมอไป
อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออเดี๋ยวไประเบียงด้วยกันดีกว่าผมได้ยินเสียงคน
ไม่ไม่ไม่ต้องตีคู่ถ้าอยู่ข้างนอกมันยังไงก็โดนข้างในยิง หรืออยู่ข้างในก็โดนระเบียงยิงได้เหมือนกันถ้าถึงถ้าถึงครึ่งทางแล้วบอกด้วย
Contact contact
มีมีมี
มองไม่เห็นมองไม่เห็นตำแหน่งมองไม่เห็นตำแหน่งอยู่ด้านนอก
มีทะลุมีทะลุมีทะลุ
มองไม่เห็นเหมือนกัน เข้ามาข้างในแล้วคุณว่านไถไปเลย
บดด้วยความเร็ว
โล่ผมพังแล้วนะ
รับทราบเหมือนไปห้องต่อไปแล้วคุณว่านตีจากข้างนอกมาเลย
รับทราบเดี๋ยวผมไปไปตีจากข้างนอก
ล่วงหนึ่ง
เคลียร์เคลียร์
ผมกำลังเข้าไปด้านในนะ
โอเค
ผม
เราโฮประตูประตูห้องไว้อยู่
เห็นไฟคุณลุงนี้แล้ว
ล่วงตรงนี้หนึ่งโอเคห้องน้ำเคลียร์ มันเดินซ้ายไปขวาดิ
โอเคโล่ผมยังพอมองเห็นอยู่แต่ไม่สามารถยิงได้ละแต่แต่ช่วยช่วยเดินดันให้ได้ ready นะครับ
Ready
Go
ไปเลยเลยในห้องมีประตูซ้ายเปิดแต่ไม่น่ามีคน มีผนังผนังบางกั้นอยู่ตรง
ตู้ม
หน้าประตู
เดียวเท่านั้นแหละก็เป็นกับระเบิดที่คิ้วกู
Ready นะครับ
Ready
Go
Go
Contact contact มองไม่เห็น
ดาวแล้วดาวแล้วตัวประกันขวาตัวประกันขวา
ตัวประกันทางขวา
เห็นตัวประกันแล้วครับ
ดันไปทางซ้ายต่อเลยเดี๋ยวเราดูขวาให้
โลโลเดินเลยโล
Contact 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 มองไม่เห็น
โอ้ย
ลบก่อนลบก่อนลบก่อน
ตรงนี้โดนยิง
เอาไป
ขวาไปที่ขวา
นอกนอกนอก
เฮียหนังเหนียวชิบหายแต่โก้ดาวทั้งโก้ดาว
รับทราบ
ไปไปโอเคเดี๋ยว
It was at this moment Jackson knew. He fucked up.
มองอะไรไม่เห็นนะ ready ครับ
โอ้
นาน
นาน
เมื่อกี้
นาน
จะกำลังจะทักพอดีเส้น ไม่ทันละ
ก็นึกว่าดูระเบิดได้เลย
เอาไม่ตากันเลยไม่ตากระตูเลย
ก็จริง
สุดๆไปเลย
นี่ไง
ก็เห็นฟองม่วงก็นึกว่าไม่
มัวแต่ดู
เขาอุตส่าห์ไว้ใจ ทำไมอ่ะ
ไปมาเดินก่อนนะครับโอเคจ้า
อี